สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกล้อง Panasonic จี เก้าสิบ นะครับ และ Copy ภาพนะครับ ลงในมือถือนะครับ มาดูว่าทำยังไงครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เรานะครับมาติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Panasonic Image App หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เรากดเข้าไปนะครับผม อ่ะเราอนุญาตให้หมดเลยนะครับ คราวนี้เรามาที่รูปกล้องนะฮะ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ รูปกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือให้เรากด เอฟ เอ็น นะครับ ตรงหน้าจอ แอล ซี ดี ครับผม เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเห็นคำสั่ง Wi-Fi ข้างบนนะครับ เรากดเข้าไปครับ กล้องเขาจะปล่อยสัญญาณนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเน็ตนะฮะ เพราะว่ามือถือบางเครื่องเขาจะให้เราไปสลับการใช้เน็ตนะครับผมครับ อ่ะ แล้วพอเราเข้ามาในหน้าแอปหน้าตามจะกลายเป็นแบบนี้ฮะ บางครั้งมันอาจจะขึ้นใช่ไหมครับ เรา cancel ไปก่อนนะครับ แล้วเรามาจับคู่ Wi-Fi ครับ เราเปิด Wi-Fi นะฮะ ขึ้นมาปุ๊บ ชื่อของเขาก็คือ Panasonic จี เก้าสิบ หรือว่ามันอาจจะเป็นคำว่า จี เก้าสิบ อย่างเดียวนะครับ อ่า เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปหาคำว่า จี เก้าสิบ นะครับ แล้วเราแตะจับคู่ครับผม ปึ๊บ พอเราจับคู่กับเขาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเข้าแอปพลิเคชันครับ ที่เราเปิดเอาไว้นะฮะ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับผม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ เนี่ยให้เราตอบตกลงนะครับ เพื่อให้เขาอนุญาตกันนะครับ เอาละนะครับ จอฝั่งซ้ายนะครับ ที่เป็นรูปรีโมทนี่คือมันใช้ มันสามารถใช้มือถือนะครับ สั่งทำงานได้นะครับ ฝั่งขวาคือ Transfer นะครับ Image เอาไว้สำหรับโหลดภาพลงมือถือนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ แล้วเราเลือกอันแรกนะครับ ปึ๊บ การที่เราจะนำเข้าภาพ เอาหนึ่งภาพก่อนนะฮะ คือเรากดเข้าไปภาพที่เราต้องการเลยครับ แล้วเราก็กดนำเข้านะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะนำเข้าทีละหลายๆรูปนะฮะ อ่า ให้เรากด select ตรงนี้นะครับ select พอเรากด select เสร็จเราเลือกนะครับ ผมเลือก ภาพนี้ไม่เอาภาพนี้ อ่า นะครับผมครับ ก็คืออันนี้มันจะมีคำสั่งติ๊กถูกเห็นไหมครับ ตรง ตรงภาพนะครับ แล้วเราก็กดนำเข้าครับ แล้วเขาก็จะนำเข้า เร็วมากเลยนะฮะ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการ Copy ทีละหลายๆรูปนะครับ ลงในมือถือนะฮะ แบบ แบบรวดเร็ว คราวนี้นะครับผมครับ เราก็ cancel ออกนะครับ อ่ะ แล้วมารูปบ้านครับ คือเมื่อเราใช้งานเขาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด power off ครับผม แล้วก็ตอบ power off ตัวกล้องเนี่ยของเขาจะปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วเราค่อยมาปิดนะครับ แค่นี้เอง คราวนี้เราไปดูที่แกลเลอรี่รูปนะครับ ก็คือคลังภาพ อ่ะ ดูว่าเขา copy ไว้ตรงไหน อ่ะ เรามาดูที่อัลบั้มก่อนนะฮะ ปึ๊บ นะครับ เราเข้ามาดูที่อัลบั้ม เนี่ยมาแล้วครับผม ก็จริงๆมันอยู่ในคำว่าทั้งหมดแล้วแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากหาง่ายๆเราก็ไปที่อัลบั้มพอเราเข้ามาที่อัลบั้มปุ๊บเราไปหาคำว่าเป็นโฟลเดอร์ Image App นะครับ หรือจะไปดูอัลบั้มรวมก็ได้นะครับ อันนี้คือภาพที่ผม Copy มาทั้งหมดแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนี่ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพวกเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรดีๆ ผมจะมาบอกต่ออีกนะครับ ขอบคุณครับ